วันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอัญชลี ศรีหามาตย์ สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ได้ดำเนินการจัดอบรม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อบริหารจัดการกลุ่ม และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ ประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเป้าหมายคือ สมาชิกกลุ่มอาชีพบ้านดงนา ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน สิบ ราย หลักสูตรการอบรมคือ ส่งเสริมอาชีพการทำกล้วยฉาบสามรส วิทยากรโดย นางลาเพ็ญพัก เกษตรกรบ้านดงนา ในการอบรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ และเพิ่มทักษะอาชีพเสริม ของกลุ่มอาชีพประชาชน ในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ ในด้านต่างๆ ตามความต้องการ ให้มีความเข้มแข็ง รวมกลุ่มการประกอบอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน สามารถพึ่งตนเองได้ มีความรู้ ส่งเสริมให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาศักยภาพทางการตลาด ในด้านการผลิตการบริหารจัดการกลุ่ม และมีจิตสำนึกในการทำงานร่วมกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมต่อไป